นี่ รินี
ลินีนะคะ
ลินีนะ
ลินี
ลินีนะคะทุกคน
Professional Teeth Whitening นี่อุปกรณ์ฟอกฟันขาว
เปรียบเสมือนว่าเราไปทำที่แบบคลินิกเลยทุกคนเออแต่ว่าสามารถทำได้ที่บ้านง่ายดายเลยนะคะ
แล้วคือคนรีวิวเยอะมาก เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้กันเลย แล้วทำง่ายมากเขาบอกว่าเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ คือโบก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคย
เริ่มด้วยขั้นตอนแรกนะคะก็คือการวัดนะคะสีฟันก่อนใช้ของเราเนาะซึ่งก็จะไล่ไปตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าเลยนะคะนี่อยู่ที่ประมาณห้านะคะ
น่าจะประมาณสี่เนาะ
ของผมน่าจะเนี่ย เจ็ดนะ
อ่ะสีนี้นะคะเกลเป็นสีเบอร์สี่
ระดับสี่ระดับห้ามั้ง
เสร็จแล้วฮะก็เมื่อกี้ที่เราวัดไว้ครั้งแรกคือเจ็ดเมื่อนี้เฮ้ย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  ประมาณหกนะ
เออมันเหมือนสว่างขึ้นนะทุกคน
เนี่ยประมาณสามสอง
เหมือนตอนแรกจะเป็นสามเอ็นไปทางสี่นะแต่อันนี้ก็แบบสามแบบสองอะไรประมาณเนี้ย
มันขาวขึ้นหนึ่งถึงสองระดับเลยนะคะ
แบบมันดีอะจริงๆนะคือแบบใช้ครั้งแรกตัวหนูเองเลยนะคะก็รู้สึกว่ามันขาวขึ้นจริงแล้วมันก็เลื่อนขึ้นมาจริงทุกคน
ฟันมันขาวขึ้นจริงๆนะคะฟันขาวขึ้นจริงค่ะ
ฟันขาวขึ้นนี่ไงเห็นไหมเอ่ยเป็นการฟอกฟันที่รู้สึก complete มากๆเลยนะคะทุกคนคือจะบอกว่าก่อนใช้อะโบอยู่ที่ระดับห้าใช่ไหมทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ยโบอยู่ที่ระดับห้าเนาะยังไม่ได้ใช้เลยแล้วตอนนี้ค่ะทุกคนมาดูกันว่าโบขึ้นมาระดับที่เท่าไหร่แล้วขึ้นมาอยู่ที่ระดับสามแล้วทุกคนไม่น่าเชื่อ
ใบว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะทุกคนเพราะว่าฟอกฟันเนี่ยครั้งแรกตั้งแต่ที่ใช้เนี่ยก็คือเห็นผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกล่องนึงเนี่ยใช้ได้สิบห้าครั้งหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะทุกคน
ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับกับลินีไปลองใช้ใครไปลองใช้แล้วช่วยมาคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันดีขึ้นจริงๆไหมนะครับ